สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสารชื่อค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อย่ามีไม่เราใช่ครั
สวัสดี
บ
นะคะน้องๆนะคะท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะที่ติดตามค่ะอยู่ทาง
ครับผม ครับผม
Facebook Live แล้วก็ทาง TikTok Live ด้วยนะคะวันนี้ค่ะไม่มาไลฟ์ไม่ได้เลยนะคะ
ครับผม ด้วย
หลังจากวันหยุดยาวมานะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะสารซื้อขา
<laughs> ครับผม
แทบจะไม่ได้นอนเลยนะคะเพราะว่ามีข่าวออกมาค่ะ
ครับผมครับผม มีข่าวใหม่ครับผม
คือกระแสใหม่นะคะเกี่ยวกับเอส
ครับผม
เค นะคะ ใครที่เป็นเอ่อนักเรียนนะคะหรือบุคคลที่สนใจทางด้านภาษาจีนเนี่ย
ครับผมหรือว่า สนใจสอบ เอช เอส
ใช่ค่ะ
เค ครับผม
ถูกต้องก็คืออยู่ไม่สุขเลยนะคะ รู้สึกตื่นเต้นกันเลยนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับการเปิดสอบวันแรกค่ะของ
ครับผม ครับครับ
Pre-HSK สาม นะคะสำหรับนักศึกษาที่จะเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียนแผนการเรียนที่สองนะคะ ก่อนอื่นค่ะวันนี้ค่ะอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะคะมีมีเราซื้อค่ะ
ครับผม สาวเราเช
วันนี้ค่ะอยู่กับการไลฟ์สดนะคะของหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาธุรกิจระหว่างประเทศธุรกิจจีนอาเซียน คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวันนี้ค่ะเราไลฟ์ผ่านอยู่ทางสองช่องทางด้วยกันนะคะ ทาง Facebook Live แล้วก็ทาง TikTok Live ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะอย่าลืมทักทายพูดคุยกันได้เลยนะคะน้องใน
ครับผม
TikTok ค่ะ สวัสดีเร็วมากน้องกรณ์นะคะเก้าหนึ่งสี่
อือฮึ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
น้องพีรพานะคะโอ้โหเข้ากันมาเยอะมากเลยใน Facebook ก็มาแล้วค่ะ
ครับผม
น้องสกริน
ครับผม
ดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะคะ แชมป์มารายงานตัวอุดรธานี อากาศดีมากครับ ขับรถต้องใช้น้ำมัน แต่ถ้าจะมารักกันต้องใช้ใจ ปรบมือค่ะ คือการแซวนะคะของน้องสกรินค่ะนะคะ
ครับผม ครับผม
ต้องใช้ใจนี่หมายถึงใช้ใจกับใครคะนะคะ
เออ
อย่ามาแซวอย่างมีเราซื้อนะคะมีเราซื้อเอาจริงนะลูกนะคะอ่ะนะคะพูดคุยกันได้ค่ะนะคะสนุกสนานนะคะอ่ะน้องสกรินขับรถไปไหนมาลูกนะคะอ่ะสวัสดีทาง TikTok ด้วยนะคะ
<laughs> ครับผมครับผม โอเค อือฮึ
TikTok อย่ายอมแพ้ค่ะนะคะ มีมุกไหมมีตลกไหมนะคะสามารถพูดคุยได้เลยนะคะโอเคนะคะวันนี้ค่ะสำหรับซื้อขาอย่างที่บอกเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะ
โอเค ครับผม อือฮึ
เมื่อคืนนี้คือแบบสาวซื้อรับโทรศัพท์บ่อยไหมคะเมื่อคืนนี้
ครับผมตั้งแต่วันที่ห้านะครับไม่ใช่แค่เมื่อวานครับผม
ตั้งแต่วันที่ห้าเลยนะคะคือเหมือนข่าวเริ่มมาเริ่มแบบ
ครับผม
ค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับวงการจีน
อือฮึอือฮึ ครับผมครับผม
นะคะเออ
อือฮะ
อ่ะสวัสดีค่ะน้องปุริชยาสวัสดีค่ะ
อ่านี่ฮะนี่ฮะ
เออนะคะ
โอเค
และที่สำคัญนะคะวันนี้ค่ะวันแรกเลยนะคะสำหรับการเปิดรอบเอ่อ
ครับผม
Pre-HSK สาม นะคะซึ่งเป็นการเปิดโอกาสหรือเปิดช่องทางให้กับน้องๆเนี่ยได้นำผลคะแนนนะคะมายื่นสมัครในแผนการเรียนที่สองนะคะสำหรับหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียน
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
ตรงนี้ค่ะนะคะหลายคนกังวลใจ เพราะว่าเราย้อนไปนิดนึงเมื่อวันที่ห้าวันที่หกเกิดอะไรขึ้นคะสำหรับซื้อขา
ครับผม ก็คือว่าจริงๆแล้ววันที่ห้าสรชก็ได้เข้านะครับมีมีเพื่อนส่งเอกสารมานะครับก็เป็นภาษาจีนนะครับบอกว่า
ค่ะ เออ
ก็จะเอชเดี๋ยวเดือนมกราคมปีหน้าใช
มกราคมที่จะถึงนี้ปีสองศูนย์สองสองค่ะ
่ ครับผมสองพันยี่สิบสองนะครับก็จะให้สอบ
ค่ะ
เอช เอส เค กับ เอช เอส เค เค นะครับก็คือ
ค่ะ
เอ่อสองให้สอบ เดียวกัน
อ่าก็คือก็คือว่าเหมือนกับ
ครับผม ครั้งครั้งเดียวกันครับผม
ครั้งเดียวกันเลย รวมกันเลย
ครับผมก็คือถ้าเราสมัครสอบ เอช เอส เค ระดับ สี่ ก็ต้อง
ค่ะ
จำเป็นต้องสมัครสอบ เอช เอส เค เค ระดับกลางด้วย
อ๋อนะคะ
ครับผม
อ่ะก่อนอื่นพูดนิดนึงค่ะว่าเอสเค
แล้วก็จะก็จะ
คืออะไร แล้วก็ เอส เค คืออะไรเผื่อน้องๆไม่เข้าใจ
ครับผมเอช เอสเค นะฮะ เอช เอส เค มาจาก汉语拼音นะฮะมาจากพินยินก็คือ
ค่ะ
汉语水平考试
ค่ะ
นะครับแล้ว เอช เอส เค เค ก็คือ汉语水平口语考试
อ๋อ
ครับผมแล้ว เอช เอส เค อ่ะก็สอบแค่การอ่านการฟังการเขียนนะฮะถ้าเราอยากสอบการพูดเราต้องสมัคร
ค่ะ ค่ะ อืม
เอช เอส เค เค
เออ
นะครับ เอช เอส เค เค ก็คือสอบการพูดอย่างเดียว
การพูดอืม
ครับผมก็คือแต่ก่อนอ่ะเราก็คือสมัคร อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้
ค่ะ
ครับผมเราถ้าไม่ไม่อยากสอบการพูด
ค่ะ
เราก็สมัคร เอช เอส เค เลย
ค่ะ
ถ้าเราอยากแค่สอบ การพูดอย่างเดียวเราก็สอบ เอช เอส เค เคด้วย
อือหือ
ส่วนใหญ่ก็คือวันเดียวกัน
วันเดียวกันเลยค่ะ
วันเดียวกันเลยก็คือว่าสอบ เอช เอส เค
เสร็จแล้วอ๋อ
ก่อนเสร็จแล้วอ่าประมาณบ่ายสี่โมงสี่โมงครึ่ง
อ๋อ ค่ะ
นะครับก็ค่อยเอ่อประมาณบ่ายสี่โมงครึ่งนะครับค่อยสอบ
ค่ะ
เอช เอส เค เค
เออ
ครับผมแต่ก็คือเขาบอกว่าก็คือเราต้องสมัครทั้งสองอย่างเลยตั้งแต่ระดับสามขึ้นไประดับสาม
ทั้งสองอย่างเลย เออ ค่ะ
เอ่อ เอช เอส เค ระดับสามจำเป็นต้องสอบคู่กับ เอช เอส เค เค ก็คือการพูดระดับต้น
อ่ะระดับต้นก็คือชูจีนะคะเออ
เอ่อชูจีครับผมแล้วระดับ C นะฮะเอช
ค่ะ
เอส เค ระดับ C ก็จำเป็นต้องสอบ เอช เอส เค เค ระดับกลางด้วย
เออ
ครับผมแล้ว เอช เอส เค ระดับห้า หก
เออ
นะครับก็จำเป็นต้องสอบ เอช เอส เค เค
เออ
ระดับสูงด้วย
เออ
ครับผมแล้วชาวเราก็ได้ข่าวแล้วก็คิดว่ามันมันเป็นข่าวใหญ่นะครับผม
เออมันเป็นขยายมันคือเหมือนกับเด็กทุกคนตกใจว่า เอ๊ะ แต่ก่อนนี้เนี่ยแค่สอบ เอส เค เนี่ย
ครับผม
ก็ยากพออยู่แล้วนะคะ ก็หินพออยู่แล้ว
<laughs>
แต่ครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนมาอีกนะคะ
อืม
ก็คือว่าต้องสอบ
ครับผมก็ต้อง
เอส เอช เค เค ไปด้วย
การพูดด้วยครับผมการออกเสียงครับผมตอบคำถาม
การพูดนะคะ ค่ะ ถูกต้อง
อ่าพูดตามซีดีครับผมแล้ว
ใช่ค่ะนะคะ
หรือว่า
ซึ่งอย่างที่บอกว่า เอสเค
ครับผม
เค เนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามระดับด้วยกันก็คือระดับต้น
ต้น
ระดับกลางระดับสูงนะคะ
กลางกับระดับสูงครับผม
ซึ่งใครที่เรียนภาษาจีนมาแล้วเนี่ยก็จะพอทราบบ้างแล้วแหละนะคะแต่คือเมื่อก่อนเนี่ยมันสามารถที่จะแยกกันสอบได้
ครับผมครับผม แยกกันครับผมก็คือ
แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ครับผม
บอกว่าเอามารวมกัน
รวมกันครับผม
สอบระดับสามต้องสอบระดับต้นด้วยนะคะสมมติสอบสามปุ๊บไม่ผ่าน
ครับผม
เอส เค เค เนี่ยก็ถือว่าไม่ผ่านเหมือนกันนะคะ
อืมมันก็ก็แล้วมันก็บอกว่ามันคะแนนอะแต่ก่อนก็คือเราได้สองใบใช่ไหม
เออ
เอช เอสเค
ค่ะ
กับ เอช เอส เค เค
ค่ะ
แล้วมันก็เขาก็บอกว่ามันจะรวมเป็นหนึ่งใบเดียว
เออ ใบเดียวกัน
ครับผมมันก็จะมีการอ่านการเขียนการพูดการฟังด้วยค้รับผมแล้วเราก็เคยอืมคิดว่ามัน
ค่ะ โอ
ถ้าเกิด เหมือนเมื่อกี้นะฮะ
อ๋อ
ถ้าเราเขียนอ่าน
อ๋อ
แล้วฟังผ่านแล้วการพูดไม่ผ่านมัน
อ๋อ เออ
คิดยังไงมันก็ผ่านมันไม่ผ่าน
เออ
ครับผมจริงๆแล้วอ่ะเรา ตั้งแต่วันที่ห้านะครับ
อืม
สาราก็โทรหาเพื่อนที่ สถาบันของจื่อ
เออ
ของประเทศไทยแล้วของประเทศอื่นด้วยครับผมแล้วก็โทรหาเอ่อสำนักงานใหญ่ด้วย
เออ ค่ะ ก็คือโทรทุกคนที่รู้สึกว่าจะให้คำตอบกับเราได้ทุกทุกคนนะคะเพื่อที่จะได้เอามาไว้เป็นคำตอบให้กับลูกๆของเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่
ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผม ก็คือ
สารสุโทรไป
ข้อไปก็คือข้อแรกก็คือว่าสถาบันของจื่อประจำที่ประเทศไทยไม่มีใครได้รับเอกสารนี้
อืม เอกสารนี้เลยคือที่น้องๆหลายคนอาจจะเห็นใน
ใช่ครับผม
Facebook นะคะที่เป็นแผ่นเอกสารภาษาจีน
ใช่มัน เป็นแค่เอกสารเอ สี่ หนึ่งหน้าใช่ไหมแล้วตัวอักษรมันเป็นสีขาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออไม่ไม่ใช่สีขาวสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
ครับผมแล้วสุดท้ายมันก็จะมีเอ่อใกล้จางด้วยเออประทับตาด้วยครับผมแล้วชาวเราก็เคยไปถามนะครับถามเพื่อนที่สถาบันของเจอนะครับไม่มีใครได้รับ
ประทับตาเออ เออ ไม่มีใครได้รับเลยก็คือว่าแล้วเอกสารตัวนี้มาจากไหนอยู่ที่ไหนเขาส่งไปที่ไหนทำไม Facebook ถึงติดแชร์กันว่อนไปหมด่เลย
ใช ครับผมแล้วก็จะไปถามเพื่อนว่าเอ๊ะมันมาจากไหน
เออ
และเพื่อนที่สอนที่ไทยไม่ทราบ
ค่ะ ไม่ทราบไม่รู้แล้วเพราะว่าของสื่อไม่ได้รับเลย
ไม่รู้แล้ว ใช่แล้วก็ไปถามเพื่อนที่ประเทศอื่นนะฮะเขาบอกว่าเขาได้รับแล้วครับผมส่งทางอีเมลครับผมบอกว่าให้ให้พวกเขาอะเตรียมเลยว่าให้เด็กสมัครทั้งสอง
เออ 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 ประเทศอะไรคะบอกได้ไหมเอ่ยทางแถบอาเซียน
อืม ใช่ครับผมแล้วก็จะบอกว่าให้เตรียมเลยครับผมว่าให้ให้ผู้สมัครสอบทั้งสองอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสำนักงานใหญ่ก็บอกว่า เอ่อการเปลี่ยนแปลงครั้งเนี้ย
ค่ะ
ครับผมก็คือประจำที่เออก็คือเกี่ยวกับประเทศพวกนั้นนะครับแล้วผมก็ถามว่าประเทศไทยมันจะ
ค่ะ เกี่ยวไหมต้องเปลี่ยนไปด้วยไหมเออ
เกี่ยวไหมเปลี่ยนไปด้วยไหม คำตอบก็คือไม่ใช่ครั้งนี้
ไม่ใช่ครั้งนี้เออ
ไม่ใช่ครั้งนี้ครับผมบางก็หมายถึงว่า ข้อแรกก็คือต้นปีหน้า
เออ
ประเทศไทยยังไม่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ยังเหมือน เออยังใช้ข้อสอบเหมือนเดิมนะคะการสอบก็ยังดำเนินการแบบเดิมค่ะ
ใช่ครับผม ครับผมครับผมแต่
ค่ะ
อนาคต
เออ
เออไม่รู้ครั้งที่สองหรือว่าครั้งที่สามจะถึงประเทศไทยไหม
ค่ะ ค่ะ เออ
อ่าเราก็ต้องรอนะฮะไม่ว่ายังไงเราต้องเราต้องรอเอกสารจากสถาบันของจื่อ
ค่ะ ใช่
ไม่ว่าเป็นสถาบันของจื่อประจำที่ไทยแห่งไหน
เออ
นะครับเราอยู่ไทย
ค่ะ
เราก็ไป
รอจากตรงนี้ดีกว่าเพ่ราะว่า
รอใช ครับผม
ถงจือเนี่ยก็จะเชื่อมกับทางเอ่อศูนย์
เอ่อสำนักงานใหญ่นะฮะครับผมที่ปักกิ่งโดยตรงเลย
สำนักงานที่ปักกิ่งโดยตรงเลย นะคะข่าวนี้ก็จะถูกกลั่นกรองอย่างดีนะคะแต่คือเอกสารที่แชร์กันอยู่ใน
ครับผม ครับผม
Facebook เนี่ยเป็นเอกสารจริงนะคะเป็นข่าวจริง
ครับผม ครับผม
แต่ไม่ได้ส่งมาที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเด็กนักเรียนไทยนะคะคนที่เรียน
ใช่
ภาษาจีนอยู่ที่เมืองไทยไม่ต้องตกใจลูกนะคะต้นปีนี้นะคะหนูยังใช้การสอบ
ภาษาจีน ครับผมครับผม ครับผม
เอส เค แบบเดิมนะคะ
ใช่ครับผม
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นนะคะ
ครับผม
เพราะเด็กๆหลายคนคือเสียขวัญนะคะคือกลัวว่าเอ๊ะ
เออ กลัวใช่ไหม
แล้วเพราะว่าเราจะมีการสอบ พี เอส เค ด้วยโดยเฉพาะนะคะ อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เนี่ยเราเปิดสอบ
อือฮึ
พี เอส เค สาม สำหรับน้องๆที่จะเข้าต่อในหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียนเนี่ยนะคะเป็นวันแรกเด็กๆก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะแล้วหนูจะต้องสอบแบบไหนคะต้องสอบแบบเดิมไหมคำตอบคือหนูยังสอบแบบเดิมอยู่ในรอบของวันที่
ครับผม ครับ ครับผม แบบเตือน แบบเตือน
ยี่สิบสาม มกราคมนี้
ครับผมครับผม
นะคะลูกยังสอบแบบเดิมอยู่ค่ะนะคะอันนี้ไม่ต้องตกใจเลยนะคะอ่ะมาอ่านคอมเมนต์นิดนึงค่ะใน
ครับผม ครับผมครับผม
TikTok บอกว่าเราชื่อหาวอ่านี่หาวนะคะแล้วก็น้องมิ้นบอกว่าอืมต้องเรียนวิทย์คณิตหรือสายศิลป์จีนคะถึงจะต่อธุรกิจจีนได้นะคะหลักสูตรเราได้ทุกเลยนะคะได้ทุกแผนการเรียนเลยนะคะไม่ว่าหนูจะจบวิทย์คณิตมาจบศิลป์คำนวณมาศิลป์ภาษามานะคะหนูสามารถมาเริ่มต้นใหม่กับเราได้นะคะ
อ๋อ 你好你好ครับผมครับผม ครับผม ครับผม
โดยหนูสามารถเข้าแผนการเรียนที่หนึ่งนะคะไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานภาษาจีนก็ได้นะคะแต่หากว่าหนูนะคะเอ่อมีพื้นฐานภาษาจีนแล้วนะคะแล้วก็มีผลสอบ
ครับผมครับผม อือฮึ
เอส เค ระดับสามขึ้นไปนะคะหนูสามารถสมัครได้ในแผนการเรียนที่สองนะคะอันนี้เนี่ยเราที่บอกไว้ว่าเราก็จะต้องใช้
ครับ ครับผม
เอส เค ระดับสามขึ้นไป
ครับครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเราเข้าใจค่ะว่าศูนย์สอบก็ปิดนะคะหลายหลายที่ก็ไม่มีการเปิดเลยแล้วก็ถามว่าแล้วอย่างนี้หนูจะสมัครได้ยังไงคะหนูไม่มีผลนะคะเราจึงเปิดสอบ
ครับผม อือฮึ
พี เอส เค สาม ให้กับหนูๆนะคะวันนี้ค่ะวันที่เจ็ดวันแรกเลยนะคะใครที่สนใจจะสมัครศึกษาต่อหลักสูตรนี้แล้วก็ต้องการผลคะแนนนะคะเพื่อสำหรับสมัครหลักสูตรนี้โดยตรงนะคะให้หนูเข้าไปสมัครได้เลยนะคะเปิดรับสมัครแล้วค่ะตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมถึงสิบมกราคมหกห้านะคะเราจะสอบจริงวันที่ยี่สิบสามมกราคมจะมีการทดสอบระบบวันที่ยี่สิบสองมกราคมนะคะ
ครับ ครับผมครับผม
ซึ่งคนที่สมัคร พี เอส เค เนี่ยนะคะหนึ่งเลยหนูจะต้องสมัครเข้าเรียนแล้วนะคะไปที่ entrance dot dusit dot ac dot th นะคะสองค่ะชำระค่าสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะสามค่ะหนูจะต้องส่ง portfolio มาที่อีเมลของหลักสูตรเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะสามารถส่งมาได้ที่ China ASEAN SDU at gmail dot com นะคะหลังจากนั้นถ้าหนูไม่มีผลคะแนนสอบ เอส เค หนูสามารถสมัครสอบ
ครับผม
พี เอส เค นะคะรอบนี้ได้เลย
ครับ ครับผม
รีบสอบก่อนเลยเดี๋ยวสุอยากแนะนำเลยว่าให้รีบสอบ
ใช่ใช่ครับผมเดี๋ยวว่าวันวันหลัง
อ๋อ วันหลังเผื่อเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันขึ้นมานะคะหนูอาจจะไม่ได้สอบข้อสอบชุดเก่าก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้รีบเลยลูกนะคะใครที่จะสมัครสอบนะคะสมัครเข้าเรียนในแผนการเรียนที่สองเนี่ยแล้วหนูเกรงว่ากลัวว่าจะ
เออเราก็จะ ใช่ ครับผม ครับผม อืม ครับผม ครับผม
ต้องสอบ เอส เค หรือพี
แล้วการพู
เอส เค นะคะให้หนูรีบสมัครตั้งแต่รอบนี้นะคะเพราะรอบนี้เนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะเราจะเปลี่ยนแปลงก็ต่อเมื่อมีประกาศออกมาจากทางขงจื่อ
อ่าครับผม ครับผมครับผม ใช่ครับผม ใช่ ครับผมเราก็ดูเอกสารจากคงจื่อนะฮะคงจื่อประจำที่ประเทศไทย
นะคะ ค่ะ เออประเทศไทยด้วยนะลูกนะ
ครับผม
อย่าไปอ่านขงจื่อประเทศอื่นนะลูกนะคะเออ
<laughs> ใช่ครับผมก็ก็เออ
เพราะขงจื่อเนี่ยมีทั่วโลกเลยนะคะ
ใช่แล้วมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือก็คือต้องอธิบายนะครับก็คือว่าตอนประเทศนะครับอ่าคนที่เรียนเอ่อนักเรียนที่เรียนภาษาจีนไม่ค่อยเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเราก็มีการเปลี่ยนแปลงได้เปลี่ยนง่ายแต่ที่ไทยอ่ะเราเรียนเยอะนะฮะเราต้องค่อยๆใช่ค่อยๆปรับครับผม
เออ เออ ค่ะ ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับไป นะคะ
ครับผม
คือจากใครที่ติดตามเราอยู่เนี่ยเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมามีสื่อกับสารสื่อก็เคยมาพูดแล้วในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในรอบนั้นนะคะ
ครับครับผม
ที่มีข่าวมาว่าจากเปลี่ยนแปลงจาก เอส เค หก ระดับ
ครับผม
จะเพิ่มไปเป็น เก้าระดับก็คือสาม
เก้าระดับครับผม
ขั้น เก้า ระดับก็คือระดับ่ต้นระดับกลางระดับสูงแล้วก็จากที่มี
ใช ครับผม
หก ระดับเนี่ยเป็น เก้า ระดับนะคะซึ่งตอนนั้นก็มีข่าวโอ้โหแบบแบบเยอะมากนะคะ
ครับผม ใช่กังวลว่าครับผมเด็กก็จะ
จะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ใช่แต่ข้อสอบยังไม่ได้ออกมาครับผม
เออ แต่ตอนนี้คือยังไม่มีเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยหนูอย่าตกใจไปนะคะใครที่นะคะกลัวหรือกังวลอะไรให้ศึกษาข่าวดีๆนะลูกนะอย่าเพิ่งตื่นตระหนกลูกหน้าที่ของหนูก็คือทบทวนนะคะ
ครับผม ครับผม อือฮึ ครับ ทบทวนเรียน
ฝึกไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ฝึกไปเลยครับ ใช
นะคะแต่แหกใครที่กลัวการเปลี่ยนแปลงให้รีบสมัครเลยตั้งแต่ต้นปีนี้นะคะอ่ะ
่ ครับผม ครับผม อือฮึ
แล้วก็น้องเอ่อธนาธรค่ะใน TikTok บอกว่าที่สอบเดือนเมษายนรับสมัครตอนไหนครับนะคะเมษายนนะคะอาจจะเป็นในช่วงของมีนานะคะมีนาคมแล้วก็อาจจะเปิดรับสมัครในในช่วงของรอบเมษายนนะคะแต่เราอยากจะแนะนำน้องธนาธรว่าให้ลูกรีบๆสอบเลยนะคะเดือนมกราคมนี้มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะลูกนะยังเป็นการสอบ
ครับผม ครับผม
Pre-HSK ระดับสามเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะเพราะฉะนั้นให้หนูรีบสมัครตั้งแต่รอบนี้ดีกว่านะคะค่าสมัครสอบนะคะหลายคนถามเข้ามาเท่าไหร่คะก็คือ
ครับผม ครับผม
สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะสำหรับการสมัครสอบ
อือฮึ
Pre-HSK สาม นะคะโดยเฉพาะนะคะที่จะใช้ผลยื่นกับหลักสูตรเราโดยเฉพาะเนี่ยก็คือ
ครับ
สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะคนที่จะสมัครได้ก็คือว่าหนึ่งเลยหนูจะต้อง เข้าไปสมัครที่เอ่อ entrance dot dusit dot ac dot th ก่อนนะคะแล้วก็ชำระค่าสมัครนะคะสามร้อยบาท
ครับผม
เสร็จแล้วเนี่ยนะคะให้หนูส่ง portfolio นะคะมาที่อีเมลของหลักสูตรนะคะหลังจากนั้นให้หนูลงสมัครสอบนะคะถ้าใครไม่มีผลนะคะถ้าหากมีผลให้ส่งผลมาด้วยเลยนะลูกนะผลสอบ
ครับ ครับผม
เอส เค นะคะส่งมาเลยนะคะพร้อมกันเลยนะคะแล้วก็ถ้าใครไม่มีให้หนูลงสมัครสอบในรอบนี้
อือฮึ ครับผม แล้วเวลาส่งผลสอบ เอช เอส เค ต้องตรวจก่อนนะครับ
ค่ะ
มันมีอายุสองปีครับผม
เออหมดอายุหรือเปล่านะคะหนูต้องดูด้วยนะคะเออเดือนวันนะคะวันที่เท่าไหร่นะคะอย่าให้
ใช่ ครับผม ครับผม เอ่อนับจากวันนะครับไม่ใช่ปีครับผม
นับจากวันนะคะ ใช่ค่ะอย่าให้เกินนะคะบางคนนะบางคนส่งมาเนาะ
ครับผม อือฮึ
ก็เตรียมตัวที่จะสัมภาษณ์แล้วแต่ว่าปรากฏว่า
ครับผม
เออหนูหมดอายุไปแล้วลูกนะคะหนูต้อง
หมดอายุครับผม
ส่งใหม่นะคะหรือบางคนถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าหนูส่งมาหนูไม่มีระดับสามค่ะ
ครับผม
แต่ว่าหนูมีระดับสี่ระดับห้าส่งได้ไหมคะ
ระดับสี่ก็ได้ครับผม
ได้เลย ส่งมาได้เลยค่ะ สูงกว่านั้นก็ได้นะคะอืม
ครับผม ครับผม โอเค
อ่ะมีใน TikTok มีใน Facebook มีคำถามอีกไหมคะนะคะถามมาได้เลยนะคะสำหรับใครที่สงสัยนะคะ
อือฮึ
วันนี้ก็คือถือว่าเคลียร์แล้วก็หลาย ๆคนอาจจะสบายใจแล้วว่าโอเค
อือฮึ
ยังหายใจต่อได้อีกนิดนึงนะคะแต่หนูอย่าประมาทนะลูกคืออย่างน้อยการพูดของเราเราก็ต้องพูดไปเรื่อย
ใช่ ครับผม อืม
ๆ นะคะอย่าอย่าอย่าประมาทนะคะ
ครับผม
อย่าประมาทเลยก็คือว่าให้หนูเนี่ยนะคะ
อือฮึ
อ่านเรื่อยๆนะคะ ก็คือการสอบเอ่อ เอส เอส เค เค นะคะเอ่อให้หนู
ครับผมก็คือ เออ
ซ้อมนะคะเออ
ครับผมชาวเราก็แนะนำว่าเวลาเราเรียนภาษานะครับไม่ว่าเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับภาษามันเป็นเครื่องมือที่
ค่ะ
สื่อสาร
ค่ะ
ถ้าเราออกเสียงไม่ได้อะมันก็ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยววันหลังเราไปเรียนที่จริงเราคุยกับคนจีนไม่ได้เอาเราเขียนได้ไหม
ใช่ค่ะ เออ
มันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นให้หนูเตรียมตัวไว้เลยนะคะอ่ะ
ครับผมโอเค ครับผมครับผม
มีคำถามใน Facebook ค่ะอาจารย์คะเดือนมกราคม พวกหนูต้องสมัครสอบ เอส เอส เค เค ด้วยไหมคะ อาจารย์ให้สมัครสอบ เอส เอส เค สี่ ค่ะนะคะเอ่ออันนี้เนี่ยหนูสามารถดูได้เลยว่ารอบของเดือนนั้นเนี่ยนะคะมีให้สมัครไหมนะคะ
อืม ครับผม ครับผม
ถ้าหนูอยากสมัครเก็บผลไว้นะคะ
ครับครับ
ก็สมัครได้เลยนะคะเออ
เออน้องอาจจะถามว่าจองเป็นต้องสอบเอช
จำ
เอส เค ใช่ไหมหมายถึงหมายถึงอย่างนี้ไหมไม่ได้
น้อง มา น้องบอกว่า เออต้องสมัครหนูต้องสมัครสอบ เอส เค ด้วยไหมคะนะคะอันนี้ก็คือยังไม่จำเป็นคือคุณหมิงก็คืออันนี้ลูกยังไม่เรายังไม่ได้มีผลยังไม่ผลยังไม่มีผลใช้นะคะ
อ๋อก็อาจ ครับผม ยังไม่จำเป็นนะครับครับผม ใช
ต้น่ปีนี้ยังใช้เหมือนเดิมอยู่
ครับผมครับผม
นะคะแต่ว่าถ้าหนูอยากสอบนะคะหนูสมัครสอบได้เลยลูกอันนี้ของเรายังเป็นอย่างที่บอกว่าต้นเดือนมกราคมนี้
ใช่ ครับผม ครับผม
เรายังใช้แบบเดิมอยู่
ครับผมครับผม
นะคะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ
อือฮึจริงๆแล้วเราชาวเราก็เล่าเรื่อง เอช เอส เค เค นะครับเอช
อ่า
เอส เค เค จริงๆแล้วมันระดับกลางนะฮะอย่างเช่นเอ่อระดับกลาง เอช เอส เค เค ระดับกลางก็สอบไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ครับผมมันก็คืออย่างเช่นอ่านตาม
เอออ่านตาม
เอ่อพูดตามซีดีนะฮะมีซีดีประมาณมีห้าประโยคสิบประโยคนะฮะ
ค่ะ อ๋อฮะ
เราได้ยินประโยคอะไรเราก็พูดตามเลย
พูดตาม
ครับผมแล้วตอบคำถาม
ตอบคำถามเขา
ก็จะเป็น เป็นตัวอักษรจีน
เออ
ที่ข้อสอบมันจะมีนะฮะตัวอักษรจีนเราอ่านเสร็จแล้วเตรียมประมาณ
ค่ะ
หนึ่งนาทีสามนาทีเราก็พูดนะฮะพูดประมาณหนึ่งนาทีสามนาทีก็พอครับผมอ่ามันจริงๆแล้วระดับระดับกลางนะฮะถ้าเราผ่าน
ค่ะ แล้วก็ ค่ะ
เอช เอส เค ระดับสี่แล้วไม่ต้องกลัวระดับสาม
ค่ะ ไม่ต้องกลัวลูกนะคะเพราะว่ามันเป็นการพูดตามเป็นการ
เออเออครับผม ใช่
พูดคุยกับเทปนะคะ
ครับผม อ่าอย่างเช่นเราเอ่อแต่งประโยค
เออ
ครับผมตอบคำถามเราก็เล่าเรื่องเอ่ อนิดนึงอย่างเช่นครอบครัวเป็นยังไงบ้างการเรียนเป็นยังไงบ้างครับผมก็คือว่าถ้าเราออกเสียงไม่ได้แย่ขนาดนั้นออกเสียงชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้
ก็ได้นะคะคือพูดไปได้เลยคือหนูไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกนะคะ
ก็ได้แล้วครับผม ใช่
คือเขาแค่จะบันทึกเสียงว่าหนูอะพูดได้กี่คำประมาณไหนบ้างนะคะ
ครับผม ครับผมครับผมแล้วก็จะเอ่อไวยากรณ์ก็ตรวจนิดนึงการออกเสียงก็ตรวจนิดนึง
ค่ะ ใช่
ครับผม
นะคะอ่ะดูใน
อ่า
TikTok ค่ะ น้องถามว่าน้องหลินหลินค่ะ ถามว่าพอร์ตมห้ากิจกรรมไม่เยอะ พอจะมีโอกาสไหมคะนะคะ กิจกรรมไม่เยอะไม่ต้องกลัวลูกนะคะ เราเข้าใจได้ว่าช่วงนี้เนาะโควิดนะคะกิจกรรมอาจจะไม่เยอะแต่ว่ากิจกรรมออนไลน์ค่ะยังมีลูกนะคะ
ครับผม ออนไลน์ก็ได้ครับผม
หนูสามารถเข้าไปได้เลยหรือหนูถ้าหนูจะเข้าหลักสูตรเรานะคะ
อือฮึ
หนูก็สามารถแคปได้เลยนะที่หนูนั่งดูไลฟ์สดอยู่ ก็ถือว่าเป็นการดูกิจกรรมอย่างหนึ่งนะคะดูแล้วก็นำไปวิเคราะห์ว่าหนูได้อะไรจากการดูไลฟ์สดตรงนี้
ครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ ครับผมครับผม
หรือหนูอาจจะไปดูอย่างอื่นนะคะ การบรรยายออนไลน์อย่างอื่น แล้วก็เขียนสรุปมาว่าหนูได้อะไรจากกิจกรรมตรงนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าหนูเป็นการเข้าร่วมกิจกรรมแล้ว
ครับผม
ซึ่งเราจะบ่งบอกว่าใครที่เข้าร่วมกิจกรรมแล้วหนูได้อะไรด้วยนะคะ
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเข้าอย่างเดียวพอเราถามปุ๊บ
ครับผม
หนูได้อะไรบ้างลูกหนูไม่รู้เลยนะคะอันนี้ก็สูญเปล่านะคะ
ไม่รู้เลย ก็คือ ครับผมครับผมครั้งที่แล้วก็เคยเล่าใช่ไหมก็คือ portfolio มีอะไรบ้างแล้วเราก็จะถาม
เออ ค่ะ
ใช่ไหมครับเราเคยเข้ากิจกรรมนี้โอเคไปกับใครกิจกรรมนี้มันจะมีอะไรบ้างถ้าตอบไม่ได้มันก็เออครับผม
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ เนาะอ่ะมีโอกาสลูกนะคะ เพราะว่าเราก็จะดูอย่างอื่นด้วยนะคะ การพูดคุยนะคะ
ครับผม
ทัศนคติต่างๆ การตอบคำถามนะคะเนาะอันนี้หลินไม่ต้องกังวลใจนะลูกนะอ่ะก็คือมีเท่าไหร่ก็ใส่มาเท่านั้นนะคะ
ครับผม
แต่ตอนนี้เนี่ยยังมีเวลานะจริงๆเพราะว่า
ครับผมครับผม
เนาะกิจกรรมออนไลน์เต็มไปหมดเลยนะคะอ๋อก็สามารถไปใส่เพิ่มเติมได้ค่ะนะคะเออสวัสดีค่ะน้องเออ น้องเออสมา สมาพอยต์นะคะเออนะคะใน TikTok นะคะเราจะอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ช่วยอ่านด้วยนะคะเออเนาะทักทายกันนิดนึงค่ะนะคะใครเข้ามาดูนะคะถามได้เลยนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของ เอส เค นะคะเป็นยังไงนะคะวันนี้เนี่ยเราก็ได้มาเล่าให้ฟังนะคะ คืออย่างที่บอกว่าอนาคตไม่แน่นอนจริงๆนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ
ครับผมครับผม
แต่ว่ามันก็ไม่นอกเหนือไปจากนี้หรอกลูกขึ้น
ใช่
ก็ให้หนูเนี่ยคือฝึกฝนไปเรื่อยๆนะคะ
อือฮึ ฝึกก่อนฝึกก่อนไม่ไม่ว่าไม่ว่าอนาคตเป็นยังไงบ้างเราก็เผื่อไว้เราก็เผื่อนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เผื่อไว้ดีกว่านะคะอ่าเอส
ครับผมครับผม
เค แต่ก่อนนี้เราอาจจะดูด้านเลยไปนะคะแต่หลังๆมาเราอาจจะโอเค
อือฮึ
หาเวลาไปสอบเพิ่มขึ้นนะคะใช่ทุกๆการสอบทุกๆปีเนี่ยก็จะมีตารางสอบอยู่แล้วนะคะสำหรับเอส
ครับผมครับผม ใช่
เค เอย
เอช เอสเค
เอสเค
เค
เคนะคะก็มีเปิดสอบอยู่แล้วนะคะหนูสามารถดูวันเวลาที่เหมาะสมแล้วก็สามารถสมัครได้เลยนะคะ
ครับผม ครับผมครับผม
อันนี้ก็มีติดไว้ก็ก็ดีเหมือนกันนะคะอืม
ใช่ครับผม ครับผม
เนาะอันนี้ก็เคลียร์เนาะสำหรับข่าวตรงนี้นะคะ กระแสตรงนี้ที่หลายคนกังวลใจนะคะ แล้วก็ซีเรียสนะคะนอนไม่หลับเลยนะคะ แบบเดิมหนูก็ยังไม่ไหวอยู่แล้วแล้วก็
แต่ถึงวันนี้อ่าเราก็อาจจะเข้าใจแล้วนะครับครับผมอาจจะคือ
เออ ค่ะ
เรียกว่าอะไรเราเข้าใจผิดหรือว่าอะไรครับผม
เข้าใจผิดนะคะหรือบางทีเรารับข่าวมาเราต้องกรองอีกทีหนึ่งโดยเฉพาะข่าวที่ที่ส่งต่อกันใน
ใช่ ครับผม
Facebook นะคะหรือใน
ใช
Twitter เนี่ยมันไปเร็วมากเลยนะคะอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเพื่อนสารสูที่อยู่ทางแถบอีกแถบหนึ่งนะคะก็รู้ข่าวแล้วเหมือนกันเขาเขาเองก็เข้าใจผิดเหมือนกันประเทศเขา
่ ครับผม ครับผม เออ ครับผมเนี่ย ใช่ ครับผมครับผมแล้วเช้าเราก็ไปถามเพื่อนที่เออเป็นผอจัดการสอบที่จีนนะครับครับผมพวกเขาก็บอกว่าเราไม่ได้รับ
นะคะ เออ เออ
เราไม่ได้รับมาจากไหน
ค่ะ
เช้าเราก็บอกว่า ไม่ทราบมันมาจากไหน
มาจากไหนนะคะ
ไหนแต่มันก็จะมีมีสแตมป์
เออประทับตามานะคะเออมันก็ดูน่าเชื่อถืออยู่แล้วนะคะแต่คือไม่ได้ใช้ในแถบบ้านเรานะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยให้หนูศึกษาดีๆเนาะอย่าเพิ่งตื่นเต้นไปนะลูกเนาะแล้วก็เตรียมตัวค่ะทำให้เหมือนเดิมเพราะว่าอย่างแน่นอนแล้วแหละคือต้นปีนี้เนี่ยนะคะปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยนะคะบ้านเรายังใช้แบบเดิมอยู่นะคะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะเออเนาะอ่ะอาจารย์คะทบทวนรูปแบบการสอบ
ใช่ครับผม ครับผม ครับผมครับผม ครับผม ครับผม
Pre-HSK ออนไลน์หน่อยค่ะใช้
อืม
เครื่องมืออะไรบ้างนะคะอ่ะเล่านิดนึงนะคะสำหรับน้องๆที่จะสมัครสอบ Pre-HSK นะคะสำหรับนำผลคะแนนมายื่นสมัครในหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียน
ครับผม ครับผม
แผนการเรียนที่สองนะคะหนึ่งเลยค่ะเราจะสอบแบบออนไลน์ด้วยกันนะคะ
ออนไลน์แล้วที่บ้านด้วย
ออนไลน์หนูสามารถนั่งอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ
ครับผม
ข้อสอบค่ะก็จะสอบผ่านระบบนะคะเอส
ครับผม
ดี ยู MOOC นะคะของมหาวิทยาลัยของเรานะคะแล้วก็หนูก็จะต้องทำไมลูกมีอุปกรณ์สอง
ครับผม
device ด้วยกันนะคะหนึ่งมือถือค่ะโทรศัพท์มือถือสองคือ
ครับผม ครับผม
iPad แท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊ก
คอมพิวเตอร์ที่หน้าที่มีหน้าจอใหญ่ๆครับผม
ที่มีหน้าจอใหญ่ๆนะคะใช้สำหรับในการทำข้อสอบแต่มือถือเอาไว้ทำไมเอาไว้ส่องกล้อง
ทำข้อสอบ มือถือก็คือ เอ่อคอมสอบอย่างเงี้ย
ข้างหลังของหนู คุมสอบถูกต้องค่ะ
คอมสอบครับผมเอ๊ะ
นะคะเออคุมสอบนะคะคุมสอบหนูใช่ค่ะเราก็จะจับตาดูหนูนะคะดูหนูอยู่ทางหน้าจอมือถือค่ะก็คือผ่านระบบ ThingTalk นะคะแล้วก็เราก็จะส่งลิงก์นะคะเข้าไปในระบบ
ยังไงดี ยังไงครับผม อ่าเอาอย่างนี้ ครับผม อ่าฮะ ครับผม ครับผม
Zoom นะคะซึ่งน้องๆก็จะเข้าไปทำข้อสอบตรงนั้นเลยนะคะอันนี้คือเป็นการสอบรูปแบบออนไลน์นะคะที่จะจัดสอบ
ครับผม
Pre-HSK เร็วๆนี้เลยที่จะถึงนะคะวันที่
อือฮึ
ยี่สิบสาม มกราคมที่ถึงนี้เลยนะคะซึ่งเปิดรับสมัครแล้วค่ะวันนี้ค่ะวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบมกราคม
ครับผม
อย่ารีรอนะลูกนะคะแป๊บเดียวจริงๆนะคะสำหรับน้องๆที่ต้องการผลคะแนนนะคะให้รีบสมัครเลยนะคะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ
ครับผมครับผม
ต้นปีนี้ยังเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นรีบสมัครเลยนะคะวิธีการสมัครลูกก็คือหนูเข้าไปในลิงก์ได้เลยนะคะตอนนี้เนี่ยได้ส่งไปใน Open Chat เรียบร้อยแล้วในหน้า Facebook Fanpage ก็มีเรียบร้อยแล้วแต่คนที่สมัครได้นะคะหนูจะต้องเข้าไปสมัครก่อนค่ะสมัครเรียนกับเราก่อนนะคะที่ entrance dot dusit dot ac dot th นะคะเลือกแผนการเรียนที่สองนะคะหลักสูตรธุรกิจจีนอาเซียนนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ชำระค่าสมัครสามร้อยบาทนะคะผ่านทาง Mobile Banking ก็ได้หรือว่าทาง Counter Service ก็ได้ นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้หนูส่ง portfolio ค่ะมาที่ China ASEAN S D U at gmail dot com นะคะ พร้อมกับถ้าคนที่คนไหนที่มีผลให้ส่งผลด้วย แต่ถ้ายังไม่มีผลไม่เป็นไรลูกส่งพอร์ตมาก่อน
ครับผม
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้หนูมาสมัครสอบ Pre-HSK รอได้เลยนะคะสมัครสอบ
ครับผม
Pre-HSK ค่ะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สามารถกดสมัครได้เลย แล้วก็เข้ากรอก Google Form ได้เลยนะคะมันก็จะมีให้แนบเอกสารแนบหลักฐานต่างๆ
ครับผม
ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่ต้องการที่จะสอบนะคะ เพื่อเอาไว้สำหรับยื่นหลักสูตรนี้โดยเฉพาะนะคะลูกนะในแผนการเรียนที่สองนะคะ ที่เรามีข้อกำหนดว่าหนูจะต้องมีผลสอบ เอส เค ระดับสามขึ้นไปด้วยนะคะ โอเคนะคะ ก็เนาะอ่ะใครที่สงสัยนะคะ หรือว่ามีคำถามใดๆที่เข้ามาแล้วค่ะ ยังยังฟังไม่ครบเลยนะคะเราจะพูดอะไรกันไปนะคะ เราก็ยังไม่ลบลูกนะคะใน Facebook หนูสามารถไปดูย้อนหลังได้ตลอดเลยนะคะ
<laughs> ครับผม
หลายคนคือไปดูย้อนหลังบ่อยนะคะแต่ใน TikTok นะลูกนะใน
ครับ
TikTok ไม่มีแล้วนะคะ ใน TikTok จะหายไปเลยนะคะ
ครับผม
ถ้าหนูอยากดูหนูให้หนูไปย้อนดูใน Facebook Fanpage นะคะ หลังจากนั้นถ้ามีอะไรไม่เข้าใจตรงไหน Inbox เข้ามาถามได้เลย ในไลน์
ได้ครับผม
Open Chat ค่ะ ใครที่ยังไม่มี ไลน์ Open Chat นะคะ เข้าไปติดตามได้เลยนะคะ
ครับผม
ใน TikTok นะคะ หนูกดเข้าไปหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ แล้วก็กดเข้าไปร่วมจอยกับ Open Chat ได้เลย ถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะอืม
โอเคครับผม ครับผม
โอเค ก็วันนี้ก็เคลียร์นะคะสำหรับกระแสต่างๆนะคะ แล้วก็การสอบ
<laughs>
Pre-HSK เรายังเหมือนเดิมเดิมๆเลย
ครับครับ
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะคะช่วงต้นปีนี้
ครับผม
แต่อนาคตข้างหน้าไม่รู้เป็นยังไงนะลูกนะ รีบไว้ก่อนเลยนะคะก่อนที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้นะคะวันนี้ก็เคลียร์นะคะหลายคนก็น่าจะสบายใจขึ้นนะคะโอเค
ครับครับผม โอเค ครับผม ใช่
ไม่ต้องซีเรียสนะลูกนะก็ค่อยๆตั้งใจนะคะทำต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะคะ แล้วก็หัวใจต่างๆที่กดให้นะคะ แล้วพบเจอกับเราในวันพฤหัสนะคะ ที่จะถึงนี้อีกนะคะ
ครับผม ครับผม
ติดตามค่ะว่าเราจะมาพูดเรื่องอะไรกันนะคะ วันนี้ค่ะมีเราซื้อแล้วก็ชาเราซื้อก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับใจเจียนใจเจียนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชาเราซื้อค่ะ ใจเจียนค่ะ